ครับอยู่กับคุณวีรพัฒน์เพ็งประสบนะครับเจ้าพนักงานนะครับฝ่ายป้องกันเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับวันนี้เทศบาลมีทำอะไรครับ
วันนี้มีฝึกซ้อมแผนทางถนนครับประจำปี 2563 ครับ บริเวณสถานที่ฝึกซ้อมก็จะเป็นหน้าโรงเรียนสูงเนินครับก็จะมีหน่วยงานที่เข้ามาร่วมจะมีสภ.สูงเนินครับมีมูลนิธิสว่างแสงธรรมแล้วก็มีอปพลเทศบาลตำบลสูงเนินครับแล้วก็ทีมดับเพลิงเทศบาลครับ
ก็แจ้งให้ประชาชนที่ใช้ ถนนเนาะบริเวณหน้าเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับ ก็ใช้ความระมัดระวังเพราะจะมีการปิดจราจรด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะมีการปิดจราจรจะเริ่มตั้งแต่เวลา 13.00 เป็นต้นไปครับ
ก็ เป็นการซ้อมแผนของเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับก็แจ้งให้ประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับบริเวณหน้าโรงเรียนสูงเนินถึงหน้าเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับได้ความระมัดระวังเพราะทางเทศบาลตำบลสูงเนินก็จะมีการเตรียมซ้อมแผนเพื่อความพร้อมใช่ไหมครับในการ
ใช่ครับเป็นการเตรียมความพร้อมกรณีรถแก๊สพลิกคว่ำครับในเขตชุมชนในเขตพื้นที่เทศบาลครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ